สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับหลายๆท่านนะครับมีเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบนี้นะครับเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับแล้วก็ มีรีโมทแบบนี้นะครับแต่ไม่มีหนังสือเพลงนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อไม่มีหนังสือเพลงเราก็จะไม่รู้รหัสเพลงนะครับว่าเพลงนี้รหัสอะไรเราก็จะกดมั่วๆเดาไปนะครับแต่ ถ้ากรณีที่เรามีรีโมทแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมครับนี่มีรีโมทนะครับ มันจะมีแป้นภาษาไทยให้นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ทุกท่านดูนะครับอย่างเช่นเราจะหาคำว่าเพลงคำว่ากองไว้ของเจเจตลินนั่นเองนะครับเราก็กดเข้าไปที่คำว่าไทยตรงนี้นะครับปึ๊บ เมื่อเรากดคำว่าไทยนะครับมันจะขึ้นเป็น คล้ายๆคีย์บอร์ดเป็นตัวหนังสือเป็นพยัญชนะภาษาไทยเราขึ้นมาแบบนี้นะครับกอไก่เห็นไหมครับ คำว่ากองไว้มันก็ขึ้นต้นด้วยกอไก่นะครับเพราะฉะนั้นเรากดกอไก่แล้วก็กดโอเคตกลงตรงนี้ไปได้เลยนะครับมาดูกันปึ๊บนี่ครับ มันจะมีรายชื่อเพลงที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่นะครับเราก็หามาเรื่อยๆหากอไก่ออ่างงองูนะครับให้เราเลื่อน ลูกศรลงมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ นี่ครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เราไล่ลงมาก็ดูเนื้อดูชื่อเพลงมันจะมีรหัสอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับตัวเลขอยู่ข้างหน้าอย่างเช่นคำว่ากระดาษห่อไฟเพลงกระดาษห่อไฟรหัสข้างหน้า04207นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะหาเพลงกองไว้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพลงกองไว้เดี๋ยวเราจะได้รู้รหัสกันนะครับ ช่วงนี้กอไก่อยู่กอไก่ต้องหากอไก่ออ่างนะครับเพราะว่ากองนะครับกอไก่ออ่างเดี๋ยวหานะครับ กอไก่ออ่างนี่ครับเริ่มเห็นแล้วกองไว้นี่ครับ กองไว้ของเจเจตลินนะครับเพลงที่2นะครับ รหัสเพลงนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม01320นะครับ01320นะครับเมื่อเราเห็นเพลงกองไว้เราก็กด play ได้เลยนะครับตรงนี้กดเล่นตรงนี้มาดูกันปึ๊บ นี่ครับมันก็จะเล่นนะครับ ก็จะเล่นเพลงกองไว้นะครับนั่นก็คือวิธีการหานะครับ นี่ครับ หาเล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจะตัดเสียงร้องก็ได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนว่าตัดเสียงร้องหรือยัง ถ้ายังไม่ตัดเนี่ยผมก็จะตัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน มาตัดหรือยัง นี่ตัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงนะครับปั๊บ
ดูแลหัวใจ
เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เอานานไม่ได้นะครับ
ที่แล้ว
ตัดดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นี่ครับนั่นก็คือวิธีการหา รายชื่อเพลงนะครับ อย่าลืมนะครับให้เรากดตรงนี้ไทยเนี่ยมันจะมีรีโมทขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็ไล่หาได้เลยนะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วมันก็จะมีรายชื่อเพลงเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แล้วมันจะมีรหัสเพลงอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับ มีรหัสเพลงอยู่ข้างหน้าให้เราจำอย่างเช่นคำว่ากระจกร้าวเพลงกระจกร้าว รหัสคือ 00274 นั่นเอง ไม่มีค่าอันใด กองไว้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็จำไม่นั่นไม่ได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่า รหัสเพลงมันอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวเอาใหม่ กดปุ๊บนี่ขึ้นมากอไก่นะครับ แล้วเราก็กด enter ไป แล้วเราก็ไล่มาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับหาไล่หากองอนะครับ ไล่หาคำว่ากองไว้นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมชอบเพลงนี้นะครับ คุณผู้ชมเจเจตลินนะครับหาไล่มาเรื่อยๆเลย เห็นกอไก่ออ่างก็ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเห็นกอไก่ออ่างนะครับ คุณผู้ชมนี่คือวิธีการหาเพลงแล้วก็หารหัสนะครับ แล้วมันก็จะมีรหัสอยู่ด้านหน้านะครับคุณผู้ชมจะเห็นเห็นไหมครับ มีรายชื่อเพลงแล้วก็มีนี่เพลงกองไว้เจเจตลิน รหัสคือ 01320 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ 01320 รหัสเพลงกองไว้เราก็กด play ได้เลยนะครับปึ๊บ แล้วมันก็จะเล่นครับคุณผู้ชมนี่ครับ วิธีการหาชื่อเพลงนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับ เล่นดีทีเดียวครับตัวนี้เล่นแผ่นก็ได้นะครับ เล่นแผ่น CD DVD ที่แล้วมา เธอไม่เคยดูแลหัวใจนะครับ บอกวิธีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามการรีวิววิธีการค้นหาเพลงเครื่องเล่นคาราโอเกะ TJ media TKR 350T นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ